สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องเหมยจะพาทุกคนนะคะ มาทำความรู้จักกับเจ้ายางตัวใหม่กันค่ะ ซึ่งเจ้ายางตัวนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้า Transmate Touring เอช เจ็ด ค่ะ ซึ่งเจ้ายาง Transmate Touring เอช เจ็ด รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นยางที่เหมาะสำหรับรถยนต์ที่มีขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางเลยนะคะ อีกทั้งนะคะยังเหมาะสมแล้วก็มั่นใจในการขับขี่เพื่อยึดเกาะบนถนนที่เปียกแล้วก็แห้งได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งข้อดีของเจ้ายางตัว Transmate Touring เอช เจ็ด นะคะ มีข้อดีอะไรยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวน้องเหมยจะมาบอกให้ทุกคนได้ทราบกันค่ะ ว่าเจ้า Transmate Touring เอช เจ็ด รุ่นนี้ถูกออกแบบมานะคะ เพื่อให้มันประหยัดน้ำมันได้ดีขึ้น มีความแข็งแรงแล้วก็มีความทนทานมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
Wow.
เรามาดูโครงสร้างของเจ้ายางตัว Transmate Touring เอช เจ็ด ตัวนี้กันนะคะ ว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อความประหยัดน้ำมัน แล้วก็เพื่อยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นแล้วเนี่ย นอกจากนี้มันยังมีอะไรอีกบ้างนะคะ เจ้าตัว Transmate Touring เอช เจ็ด นะคะ ถูกออกแบบลวดลายยางแบบ Streamline นะคะ ซึ่งด้านในของเจ้าตัวยาง Transmate Touring เอช เจ็ด รุ่นนี้เนี่ยด้านในนะคะมีร่องยางตามขวางนะคะ ช่วยรีดน้ำได้ดีขึ้น ส่วนด้านนอกเนี่ยมีร่องยางแบบไม่ทะลุนะคะ ช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าโค้งแล้วก็เบรกได้ดีอีกด้วย ช่วยลดความเสี่ยงในการขับขี่นะคะ ไม่ให้เหินน้ำนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวยาง Transmate Touring เอช เจ็ด รุ่นนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของยึดเกาะบนพื้นเปียกได้ดีอีกด้วย
Wow.
และไม่ว่านะคะเมื่อไหร่ที่คุณขับรถนะคะ ไม่ว่าจะใช้รถทั้งในเมืองนอกเมือง หรือว่าเดินทางไกลๆเนี่ย เจ้าตัว Transmate Touring เอช เจ็ด ตัวเนี้ยก็พร้อมที่จะทำให้ทุกคนนะคะ เดินทางด้วยความปลอดภัย แล้วก็มอบความสะดวกสบายให้กับทุกท่านแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ หากใครได้ชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ น้องเหมยรออ่านอยู่นะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอจบกันไปแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ